สวัสดีครับเป็นแฟน Lord of Rings Online อันนี้ก็คืออาชีพ Guardian นะของเรา Guardian ก็มา up skill กัน นี่ฮะ มี3 skill 3สายมา ถ้าเป็นสีน้ำเงินนี่ก็เน้นการป้องกันนะ ใช้โล่เป็นหลักเลยนี่ สีแดงนี่ก็ใช้ดาบเป็นหลักเลย ไม่มีโล่เลยเนี่ยโบนัสไม่มีโล่เลย เป็นการโจมตีเดี่ยวแบบ combo เป็นโจมตีตัวเดียว อันนี้เป็นใช้2อย่าง ใช้ทั้งโล่และดาบ แล้วก็เป็นเน้นการโจมตีหมู่นะ damage ก็มีโบนัสของ light damage เพิ่มไปด้วย เป็น damage ของแสงอ่ะ ของเป็นพลังอะไรว่าพลังเสริมอ่ะ ของ อาวุธ เข้าไปด้วย มันเป็นเหมือนการกู่ร้องอ่ะ กู่ร้องเพิ่มพลังเข้าไปอีกนิดนึง แต่เราจะพูดถึงสายนี้น้ำเงิน นี่น้ำเงินก็จะมีโบนัสมาด้วยนี่ โบนัสตรงนี้มาเพิ่มมาครับ โอกาสที่เราใช้โล่แล้วได้มีโอกาส 25% นะที่จะเกิดเอฟเฟกต์นี้ขึ้นมา Fortification Effect อันนี้เราจะเรียกว่า buff โล่แล้วกัน มันชื่อยาว Fortification ชื่อยาวเกิน เรียกว่า buff โล่ buff โล่นี่ก็เพิ่มการป้องกัน 1% นะ ซ้อนทับกันได้ 5 รอบ ก็คือทุกครั้งที่เราบล็อกได้ก็จะมีโอกาส เนี่ย 25% นะ เกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมา buff โล่เพิ่มป้องกัน 1% ขึ้นมา ส่วนนี้เป็น skill ใช้นั่นเองนะ skill ใช้ buff โล่ Litany of Defiance ใช้ buff โล่นี่ก็ cooldown นาทีครึ่งนะ เอฟเฟกต์ก็อยู่ได้ 15 วิ ใช้ buff โล่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์2อย่าง อย่างแรกคือ debuff monster นะ ทำให้ monster รอบๆเราอ่ะ 7 เมตร หรือว่า 8 เป้าหมายก็ได้ โจมตีช้าลงไป 20% ไอ้ 20% นี่ไม่ใช่บวกแล้วมันทำให้มันตีเร็วขึ้นนะ ไม่ใช่ นี่มันบวกความหน่วงของเวลา เนี่ยมันเป็นสีแดงๆ เป็นการ debuff monster นะ คือสมมุติมันตีฮิตแรก แล้วมันจะตีฮิตที่2เนี่ย มันหน่วงเวลาเพิ่มไป 20% เข้าไป ก็คือจะตีช้าลงไป1ใน5นั่นแหละ ก็เป็นการ debuff ส่วนเอฟเฟกต์ที่2ก็คือเป็นการเพิ่ม defense ให้กับปาร์ตี้เรานะ 2% ต่อ1 buff 1 buff โล่ อันนี้มันใช้ทั้งหมด5ถ้าเราเต็ม5 buff โล่ก็กดใช้ทีเดียวก็ 10% เลยนะ เพิ่ม 10% เป็นเวลา 15 วินาที หลังจากนั้น buff โล่เราก็จะหายไปด้วย ทั้งหมดหายหมดเลย buff โล่ก็หาย ก็ไปเก็บใหม่ แล้วก็มี skill นี้ Shield Trance Shield Trance ก็เป็นการใช้โล่ดึงมอน 8 เป้าหมาย แต่ก็มีทั้ง จังหวะบางจังหวะแล้วก็อาจจะไม่ควรใช้เดี๋ยวมาดูว่าจังหวะไหน อันนี้เป็นเหมือนเป็นแบบ คติของมันก็คืออันนี้นะคติของมันก็คือ เป็นการสร้าง นักรบทั้งที่แท้จริง มีทั้ง skill ดึงหมู่แล้วก็ดึงเดี่ยว นี่แล้วก็อันดับแรกคือโฟกัสไปที่การป้องกันและการอยู่รอดนี่ คติของมันคติของสีน้ำเงินนะ โฟกัสไปที่การป้องกันและการอยู่รอด โอเค อัพเลย ของนี้ชอบ Defense of the Free People ทำไมชื่อมันไม่ถึงวะจริงมัน Defense of the Free People เนี่ยนะ ชื่อไม่ถึงชื่อไอ้เขียนไม่พอ อันนี้เอาฮะ ข้อแรกเลยนะอันนี้เอา Sting ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ อัพไป rank 5ก็ 25% Parry Response แล้วก็ Finesse บวก 75,000 ด้วย อันนี้ได้ความแม่นยำ Finesse 75,000 แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ได้โบนัสนี้มาด้วยนะ โบนัสนี้ก็ ใช้ เพิ่ม Critical Defense 10% บล็อกก็เพิ่ม 2% 2.5% จะสังเกตว่าสีน้ำเงินมันมีบล็อกเยอะ เพิ่มบล็อก มันเป็นการใช้โล่ใช้เพิ่มบล็อกเยอะ เพราะงั้นโบนัสแล้วก็เน้นไปทางบล็อก นี่เพิ่มบล็อกเห็นไหม เพิ่มบล็อก5อัดไป ไม่ต้องคิดเยอะเพิ่มบล็อกอัดไปเลย ส่วน skill นี้เราไม่เอานะ อันนี้มันเป็นการใช้ skill Guardian Ward แล้วลด การใช้ power โดยรวมไป 30% เนี่ย Guardian Ward ซึ่งตัว Guardian Ward เนี่ยเวลาใช้แล้วมันบวก power อยู่แล้ว 8,000 8,300 อ่ะ เพราะงั้นดูแล้วมันก็ไม่น่าหมด power ไม่น่าหมด Guardian Ward แล้วก็ใช้บ่อยกดเรื่อยๆนะ ก็บวกทีละ 8,000 ไปเรื่อยมันก็ไม่น่าหมด เพราะงั้นอันนี้ก็ไม่เอา skill ลด power นี่ก็ไม่เอา อันนี้เอา อันนี้เป็น Guardian Plate ก็เป็น buff ชั่วคราวนะ Parry Evade บล็อก 3 อย่าง 25% เวลา 15 วินาที สมมุติเรามีบล็อกอยู่แล้ว 15% มันก็บวกเพิ่มอีก 25 กลายเป็น 40% เลย คือโคตรโหด อันนี้โคตรโหด เวลามันเลยน้อยไง 15 วิเอง อันนี้ก็เอา อันนี้ก็ใช้ Guardian Ward บ่อย ก็เพิ่มกันเวทไปด้วยนะ 86,000 แถมโบนัสไปด้วย ก็ได้นี้มา นี่ก็ Adaptability อันนี้ก็เพิ่มบล็อกและก็ parry เป็น 3% นะ 3% เป็นเวลา 20 วินาที ซ้อนทับกันได้ 3 ครั้ง อันนี้จะเกิดได้เมื่อเราถูกโจมตี แล้วเราก็จะได้โบนัส block กับ parry ขึ้นมา มีโอกาสที่จะได้ แต่ไม่ได้ทุกครั้งนะแบบมีโอกาส แต่ก็เยอะโอกาสสูงเหมือนกันที่จะติด parry กับ block 3% ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ skill ที่เกี่ยวกับ parry response พวกเนี้ยresponse skill เนี่ย หรือว่า block หรือ parry response ถ้าเราไปใช้มันก็จะ claim stat อันนี้ไปนะไอ้3%เนี่ย เพราะงั้นเราก็อย่าใช้ดีที่สุด พวก response skill อย่าไปใช้ นี่ shield wall อันนี้เป็นดาบสองคม อันนี้เป็นการรับ damage แทนผู้เล่นหนึ่งคน แทนเพื่อนเรา แต่ว่าตัวเราเองจะไม่สามารถป้องกันแบบ block parry evade ได้เลย เพราะงั้นถ้าเกิดเราโดนลุมอยู่หนักๆ เราไปกด skill นี้เราก็ร่วงเลย ไม่ต้องห่วง เพราะงั้นก็อย่าใช้ถ้าเราแบบ โดนลุมหนักๆ อย่าไปกด skill นี้เพราะว่าเราก็จะบล็อกไม่ได้ด้วย แถมรับ damage แทนเขาอีกนะก็จะตายแน่นอน อันนี้ Shield Smash นะอันนี้ก็เอาไว้ขัดจังหวะ แต่ว่าการใช้งานมันค่อนข้างลำบาก มันเป็น skill โล่อันดับที่3มั้งอันเนี้ย มันต้องใช้แบบเรียงไปอ่ะ มันก็เลยดูแล้วก็ใช้ลำบากก็เลยไม่เอาดีกว่า ส่วน skill นี้ก็เพิ่มเอฟเฟกต์ข้างบนอ่ะ เอฟเฟกต์ไอ Shield Smash นั่นแหละ โจมตีเป็นหมู่แทนนะ ถ้าอัพ rank 3ก็ได้7 target แต่เราใช้ดาบตีก็ได้ ดาบตีก็ แรงก็ กว้างเหมือนกันนะ ดาบตีก็9 target แล้ว เอาดาบแล้วกัน ก็ไม่เอานะประหยัดแต้มไป ส่วนนี้ turntable อันนี้ก็ดีถ้าเกิดเราอัพเต็มอ่ะ มันจะทำให้เหมือน เนี่ย turntable คือ skill นี้ ต้องกดมาก่อนนะ อันนี้ turn the table นะ เป็นคล้ายๆการสวนกลับ เป็นสำนวนมันการสวนกลับ ก็เรากด skill นี้ก็จะ แก้สถานะพวก stun มึนงง stun อะไรพวกนี้แก้ได้หมดเลย เนี่ยก็ แล้วก็ไอ trait เมื่อกี้ก็ทำให้ลด cooldown ลง ความจริงเมื่อกี้มัน cooldown 45 วิ ถ้าเราอัพอันนี้มาเต็มใช่ไหมก็จะเป็น cooldown เหลือ 15 วินาที แล้วก็จะ immune อีก 20 วิ แต่ความจริงมันเวลาเราแก้ stun ได้มันจะ immune อยู่แล้ว 10 วินาที อันนี้ก็ดีแหละ เอาไว้สำหรับเนี่ยแก้พวก stun นั่นแหละ เวลาเราโดนมาแล้วก็มั่นใจว่าเราจะแก้ได้ทุกครั้งถ้าเกิดเรามีอันนี้เต็มนะ stun จะไม่มีปัญหากับเราเลย ก็ดีเหมือนกัน ชวนอัพเหมือนกันนะ แล้วก็มาดู skill นี้ skill นี้เพิ่ม ระยะการใช้ skill Fray the Edge skill ดึงเดี่ยวนะ ดึงระยะไกลเนี่ย ปกติมัน 25 เมตรเนี่ย ถ้าเรากดอันนี้ไปก็ จะกลายเป็น 50 เมตรนะ เพิ่ม 100%เพิ่ม range 50 100%เลยก็จะบวกไปอีก 25 เป็น 50 นี่แหละ บวกเฟให้ไหม25 แถม ลด cooldown ด้วยนะ ลด cooldown ของ challenge ลงอีก 25 วินาที อันเนี้ย1นาทีก็จะกลายเป็น 35 วินาที cooldown เหลือ 35 วิ ส่วน skill นี้คิดว่าใช้ยากนะ คือเงื่อนไขเราต้องการคือเงื่อนไขอันล่างสุด ก็คือต้องใช้ skill Shield Sweep แล้วก็ใช้ Retaliation แล้วค่อยมาใช้ skill นี้ มันก็จะได้โบนัสแบบ Open Fellowship Maneuver ที่เราต้องการคืออันนี้อันล่างเลย แล้วเรามาดูว่า Shield Sweep กับ Retaliation อยู่ไหน Shield Sweep คืออันนี้ นี่ อันนี้คือต้อง Block Response อย่างเงี้ย ใช้อันนี้ได้ ส่วนอันนี้ Retaliation นี้ต้อง Parry Response ถึงจะใช้อันนี้ได้ใช่ไหม ถ้าเราใช้ 2 อันนี้ได้แล้ว แล้วเรามาใช้ skill นี้ ก็จะติดสถานะ Fellowship Maneuver นะล็อกพวกบอสได้ประมาณ 6 วินาที stun 6 วินาที แต่เงื่อนไขมันค่อนข้างจะ แก้ลำบากนิดนึง คือก่อนจะใช้ skill นี้มันต้องมีเงื่อนไขในการปลดล็อกไง ไอ้ปลดล็อกมันอาจใช้เวลานิดนึงก็เลยดูท่าทางจะใช้ละยาก ก็ไม่เอาดีกว่า <laughs> อะไรใช้ยากไม่เอาอ่ะตัดทิ้งเลย เราไม่พึ่งดวง อันนี้ก็ มันเป็นการ debuff ศัตรูนะทำให้ศัตรูมัน block parry evade อ่ะ ลดลงไป 5% ซึ่งอันนี้ความเป็นจริงมันอยู่ที่ DPS อ่ะ DPS มันแม่นไม่แม่นมันก็ยิงโดนอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ DPS ควรมีไง คือเราไม่ต้องไปช่วยมันยิงอ่ะอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรานะความจริงอันนี้มันก็ ไม่น่าใช้เราเอาเป็นป้องกันตัวเองดีกว่า นี่เราก็ไม่เอา ส่วน skill นี้ที่จริงก็ดีนะแต่ว่าแต้มเรามันคำนวณแล้วมันไม่ถึงเว้ย อันนี้ดียังไงคืออันเนี้ยมันเพิ่ม critical ของ skill โล่เรา แล้วถ้าเกิดเราใช้แล้วติด critical จาก skill โล่อะมันจะมีโอกาส ทำให้เราได้ buff โล่ขึ้นมาด้วยนะ เนี่ยจาก skill นี้ ถ้าเราตีแล้วติด critical ด้วย skill shield นะอันล่างนะ skill วรรคล่าง critical ด้วย skill shield ก็จะได้รับ เนี่ย buff โล่ fortification อัตโนมัติเลย นี่แหละ เอฟเฟกต์นี้ทำให้การ critical ของการใช้โล่เพิ่ม buff โล่ขึ้นไปด้วยไง เป็นการป้องกัน defense ขึ้นไปอีก อันนี้ก็ดี แต่เก็บไว้ก่อนมันมีแบบ stat ที่มันดีๆมันก็บางทีมันก็อัพไม่พอ เอาอันนี้ต่อฮะอันนี้เป็น Warrior Heart อันนี้เป็น skill heal ตัวเอง ก็เพิ่มโบนัสไปด้วยนะ heal แล้วก็เพิ่มพวก block parry อะไรไปด้วย นี่เพิ่มความสามารถ skill นี้ก็เนี่ยทำให้ Warrior Heart เรา โหดขึ้นอีก 100% เลยแบบ buff มันเยอะขึ้นแบบอะไรเลือดมันเยอะขึ้น 100% เกราะป้องกันเราดีขึ้น ก็ควรจะอัพแหละ 6 เลยแหละ rank 6เนี่ยก็ เนี่ยลด damage ด้วยลด damage ของการโจมตีด้วย ส่วนท่านี้ก็ควรมีอีกมันก็บล็อก 100% ต้องมีแน่ๆเลยนะแต่มัน cooldown นานไปหน่อย ส่วน skill นี้ไม่เอา skill นี้ มันเป็นการ เจียดfortification เจียดการป้องกันของเรา ไปเป็นการ buff damage 30% ให้กับกลุ่มเราโจมตีแรงขึ้น ซึ่งที่เราอ่านตอนแรกจะเขียนว่ามันมีเขียนว่าแบบโฟกัสเรื่องการป้องกันและการเอาตัวรอด ถ้าเราแชร์นี้แม่งกลายเป็นว่าเราไปเจียด damage เพื่อเจียดโล่เราไปเพิ่ม buff ให้กับเพื่อน เราก็จะร่วงก่อนนะเราเอาแบบถึกดีกว่า เอาถึกไว้ก่อนดีกว่านะอย่าไปเจียด การป้องกันดีกว่า ก็ไม่เอา อันนี้มาดูอันนี้มั่งสีแดงนะสีแดง parry 5นี่เอาแล้วกัน มันเป็น passive ติดตัว แล้วก็มีอันนี้ก็น่าจะเอานะเป็น incoming heal ก็ได้รับการ heal แรงขึ้น 5% War Chant นี้ใช้ดึงมอนตอนเริ่ม ตอนแบบเปิดเกมก็ War Chant War Chant ของมันยังไม่ขึ้นต้องอัพก่อนไหม ก็ skill นี้ อันนี้เป็น skill Ignore the Pain โบนัสขึ้นไปเพิ่มเป็น แก้ debuff ได้บวก3 1ใช่ไหมบวก3แล้วกลายเป็น4 debuff แก้ได้4 debuff เอาเลย อันนี้มันอัพไม่ได้ล่างล่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าขาดไปแต้มหนึ่ง9/10เนี่ยขาดไปแต้มหนึ่ง ก็ต้องอัพข้างบนนี้1อัน ดูแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ทั้งสองอันแหละ แต่เราเอาอันนี้ดีกว่า เอาอันนี้ก็กันนะ ซึ่งอันนี้มันต้องมี skill mark อะ skill mark มาอยู่ของสายสีเหลือง แต่เราไม่ได้เล่นสีเหลืองมาแต่แรกเนี่ย มันก็ไม่มี skill mark อันนี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกอะไร ส่วนอันนี้ก็เอฟเฟกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีโอกาส 3% reset debuff ที่เราใช้กับเป้าหมาย แต่ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอาอันนี้แหละ มันไม่มีอะไรจะอัพเพื่อให้มันลงข้างล่างได้ ถ้าเราจะเอาวันนี้นะอันนี้เป็น critical defense boost อัพไป1 level ก็เพิ่ม critical defense 120,000อัพไป 5 ก็เพิ่ม 600,000ถ้าเราบล็อกได้ก็จะได้ critical defense ขึ้นถึง 600,000 เลย ซ้อนทับได้ 5 ครั้งเนี่ย 600,000เนี่ยสังเกตว่าแต้มมันจะหมดไปแล้ว24 แต้ม อันนี้ War Chant นะ War Chant War Chant ดึงมอน แล้วก็ทำให้ block parry response skill ลดลง 3%ด้วยก็ลดลงไปอีก มันเป็นโบนัสของมันนะ มันจะลดเนี่ย cooldown also reduce cooldown ของ block parry response skill War Chant Range คือ skill เนี้ยกับ skill เนี้ยมันดีทั้งคู่แหละ แต่ว่ามันต้องเลือกเอานะบางทีก็เลือกลำบากลำบากไปอันนี้5 War Chant War Chant มันใช้ง่าย skill ใช้ง่าย 5%ไปเลือกได้เป็น War Chant Range คือเพิ่มระยะการใช้งานไกลขึ้นอีก 100% 2 เท่า skill ดึงมอนตอนเปิดเกม แล้วก็ skill นี้ไว้สำหรับโดนลุมแล้วเพิ่มเลือดเดินลุมก็โบนัสอยู่นี้อัพเต็ม 5 ไป แต้มหมดแล้วเนี่ยถ้าเราโดนลุมก็เพิ่มเลือด 2.5% ของเลือดเรานะ ยิ่งเลือดเราเยอะก็ 2.5% มันก็มีผลเยอะ เป็นเวลา 10 วินาทีนะ เพราะงั้นเราโดนลุมรัวๆรัวๆก็เด้งกันปึ๊บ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 เลย ดีมาก skill นี้ดีมาก สังเกตว่าแต้มหมด เหลือ 2 แต้มอัพอะไรดี อันที่น่าอัพคืออันนี้ ตีแล้วติด bleeding bleeding ก็ช่วยดึงมอนได้นิดหน่อย มันจะเป็น overtime ไงช่วยดึงมอนได้ หรือว่าจะเอาวันนี้ แต่ถ้าเราอันนี้มันอัพทีละหนึ่งมันก็เพิ่ม 1% เองมันก็ <laughs> ดูน้อยๆ แต่อัพมันก็ควรอัพเป็น 5 ไปเลยอ่ะอัพ 1% มันก็ดูไม่ค่อยแตกต่าง จะอัพเพิ่มมาเป็น 2%ก็นิดนิดหน่อย หรือเอาอันนี้ดี คิดว่าเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เพิ่ม โอกาส bleeding 50% นะ bleeding ก็ช่วยดึงมอนได้นิดหน่อย เนี่ยแต้มหมดละ ความจริงถ้ามีแต้มเหลืออัพอันนี้เพิ่ม หรืออัพอันนี้เพิ่มก็ได้ เพราะว่า parry เราติดบ่อย skill นี้คือ ถ้าเรา parry ได้ก็ได้ critical rate เป็นอัตราการ critical เพิ่มขึ้น ซึ่ง critical มันก็จะไปเพิ่มตรงนี้ไง ไปเพิ่ม ตรงเนี้ย ถ้าเราโจมตี critical ด้วย skill โล่ ก็จะเพิ่ม buff โล่ขึ้นมาด้วย เนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับ critical เหมือนกัน ถ้าเราใช้โล่แล้วติด critical แต่เนื่องจาก skill มันหมดเท่านั้นเองฮะ skill มันหมด กำหนดได้แค่ 98 ก็ต้องเลือกครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ จบละ อัพมาสไตล์นี้แหละ คือมันต่างคนต่างไอเดียในการเล่นเนี่ยงั้นก็รับรองว่าไม่เหมือนกันหรอก ไปดูฝรั่งเขาเล่นก็ไม่เหมือนกัน มันเป็นวิธีการเล่นของเขาไง พอเขาเล่นแบบนี้เขาก็อัพ stat ที่มันเกี่ยวกับการเล่นของเขาใช่ไหมเล่นแบบหนึ่งก็ อัพคนละแบบ ก็เป็นแบบนี้ของเรานะ สีน้ำเงิน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอัพ trait นะของสีน้ำเงิน การใช้โล่เป็นหลัก แล้วก็เป็นการเอาตัวรอด ด้วยการใช้โล่นี่ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป